พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ธรรมชาตินะคะธรรมชาติ โยธาจุลค่ะ ปัจจุบันนะคะก็เป็น creator นะคะ TikToker นะคะนี่คือแพลตฟอร์มที่ส่วนตัวของธรรมชาตินะคะได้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 ทำนะฮะก็จะมีทั้ง TikTok YouTube Instagram Facebook แล้วก็แฟนเพจนะฮะซึ่งถ้าอัปเดตหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นทาง TikTok นะฮะหรือว่าช่องทางที่แบบคนรู้จักกันเนี่ยก็จะเป็น TikTok เลยซึ่ง TikTok เนี่ยขอบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เปลี่ยนชีวิตเราไปเหมือนกันเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมถึงเปลี่ยนชีวิตเด็กตัวเล็กๆคนนี้ได้นะคะสิ่งหนึ่งเลยเนี่ยซึ่งหนูอาจจะชื่อธรรมชาติคือหลายคนถามว่าชื่อธรรมชาตินี่เป็นอะไรเป็นช่องที่ปลูกป่าหรือเปล่าไม่ใช่นะคะอีฉันชื่อธรรมชาติชื่อนายธรรมชาติเลยซึ่งธรรมชาติก็จริงค่ะแต่ว่าสโลแกนของหนูเนี่ยหนูบอกเลยว่าจะไม่ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติอยากทำอะไรได้หนูอยากทำอะไรเป็นหนูจะพยายามหาสิ่งที่ทำให้เราไปถึงสิ่งนั้นได้เร็วที่สุดไม่ว่าจะเป็น how know how ความรู้ต่างๆเครื่องมือหรือแม้แต่กลุ่มคนนะที่จะสามารถให้คำแนะนำเราได้นี่ก็เป็นสโลแกนที่แบบว่ายึดติดมาโดยตลอดธรรมชาติแต่อย่าปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินะคะอ่ะขั้นตอนที่เราจะมาเอ่อคุยกับทุกท่านเนี่ยคือหลายๆคนอาจจะว่าอุ๊ยเป็น แอล จี บี ที เป็นแบบว่าพี่ๆกระเทยอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความเล่นใหญ่อยู่แล้วหรือเปล่าถึง outstanding ได้ในโลกของออนไลน์อะไรเงี้ยหนูบอกเลยนะว่าไม่ใช่แค่กลุ่มเราเท่านั้นทุกๆคนทุกเพศทุกวัยสามารถทำได้เหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมฮะหนึ่งเลยถ้าเราอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ความกลัวของเรามีได้แต่ว่าก็ต้องคงเก็บมันไว้อยู่ในเบื้องลึกนะคะสิ่งเราที่จะทำได้ก็คือเลือกทำในสิ่งที่เป็นตัวเรานะฮะสิ่งที่เราชอบซึ่งทุกท่านน่าจะได้ยินมาจนเบื่อแล้วล่ะนะฮะแต่ว่าการเป็นตัวเรานี่แหละที่จะทำให้เราเนี่ยได้แบบทำในสิ่งที่มีความสุขจริงๆนะคะนั่นก็คือเริ่มจากการเสพให้ชอบเราชอบอะไรนะฮะเราเสพไปเลยเราจะชอบเรื่องเรื่องหมาเรื่องแมวเรื่องไอทีเรื่องต่างๆเสพไปชอบก่อนพอชอบแล้วเราจะมีไฟถูกต้องไหมคะเราทำสิ่งนั้นแหละนะฮะจนทำให้เป็นทำให้เป็นที่ทำยังไงสมมติฉันอยากจะเป็น influ ทางเอ่อทางด้านไอทีงั้นเสพช่องพี่ตีโอจนฉันรู้สึกว่าแบบเออฉันชอบอยากทำช่องนี้มากแล้วทำไงล่ะให้เราได้ผลิตสื่อออกมาได้เหมือนกับเขาเขาใช้อะไรวิธีการตัดต่อวิธีการนำเสนอหรือว่าจะเป็นอะไรยังไงศึกษาเมื่อก่อนนะฮะจะได้ความรู้เรื่องอะไรเรื่องนึงเนี่ยรุ่นแบบรุ่นคุณป้าคุณน้าคุณอาลุงของเราเนี่ยเขาต้องเข้าห้องสมุดเข้าห้องสมุดกว่าจะไปอ่านกว่าจะครบหนึ่งตำราหนึ่งเล่มกว่าจะเข้าสัมมนากว่าจะได้ความรู้หนึ่งครั้งเนี่ยใช้เวลานะคะผ่านมาสักพักรุ่นพี่สาวรุ่นแบบพี่ๆเราเนี่ยเข้า YouTube อาจจะคลิปยาวหน่อยยี่สิบกว่านาที ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งกว่าจะรู้เรื่องหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้ค่ะมันสั้นไปกว่านั้นอีกเราสามารถรู้เรื่องอะไรก็ได้สั้นๆเพียงไม่เกินหนึ่งนาทีเข้าเนื้อเลยเข้าใจไหมคะเดี๋ยวนี้ short video มันมาจริงแล้วก็สิ่งนี้มันสามารถย่อทุกอย่างที่แบบเราอยากรู้ว่าอยากรู้อะไร search ไปได้เลยจะมีคนสรุปแล้วก็ย่อให้เราอยู่แล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แบบดิฉันรู้สึกว่า happy มากซึ่ง short video ตอนนี้นะคะก็บอกตรงว่าไม่ได้มีแค่ TikTok ทุกแพลตฟอร์มที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น X นะคะ Facebook ไอ จี YouTube สามารถโพสต์แบบ short video ได้หมดเลยถ้า Facebook นี่ก็จะเป็น Facebook Reels ใช่ไหมคะ ไอ จี ก็เหมือนกันนะฮะส่วน YouTube เป็น YouTube Short และ X ก็โพสต์คลิปได้ปกติข้อดีของมันเลยก็คือสิ่งที่หนูรู้สึกว่ามันพิเศษนะนั่นก็คือ short video เนี่ยมันไม่ต้อง search ก็ขึ้นมันก็เจอได้จากเทรนด์จากอะไรต่างๆเหมือนเรามีกระแสอยู่ตลอดเวลาสิ่งนั้นมันจะขึ้นตาม feed เราในโอกาสอะไรในโอกาสที่เราตอนที่สมัครใช้งานอะแบบเราสนใจ category อะไรจำได้ไหมคะตอนที่เราสมัครแพลตฟอร์มเนี่ยเขาจะมีแบบให้กรอกว่าสนใจอันนี้สนใจอันนี้นั่นแหละค่ะ creator ที่ทำแบบคลิปแนวสไตล์หรือว่าตรงกับช่องที่เราเลือกเนี่ยเขาก็จะไปโผล่หน้า feed เราซึ่งมีโอกาสนะเราเป็น creator เติบโตได้เร็วขึ้นเพราะได้ไป on ในสิ่งที่คนอยากเสพในคอนเทนต์ที่เราอยากทำถูกต้องไหมคะส่วนคนดูเนี่ยก็คือมีทั้งสองฝ่ายคนดูก็เป็น feel แบบโอ๊ยฉันอยากดูวันนี้ก็ได้ดูนะคะเพราะฉะนั้นรู้สึกว่า short video เนี่ยเป็นอะไรที่สามารถให้ creator ยุคใหม่ๆเกิดขึ้นได้มากมายและก็รวดเร็วนะคะมาถึงการสร้างคอนเทนต์ค่ะสร้างยังไงทำยังไงหนูไปเจอไปแบบว่าตอนที่แบบบรรยายกับน้องๆเนี่ยก็จะโดนถามตลอดว่าแม่แล้วทำไงแม่พูดได้ทำคอนเทนต์แล้วทำยังไงนะคะแล้วก็บอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่แบบแนะนำตลอดนั่นก็คือเลือกทำได้เลยค่ะหนูจะทำอะไรที่ง่ายและทำตามกันได้ก็สามารถทำได้ตามเทรนด์ทั่วไปสามารถเลือกมาหยิบจับทำได้เลยอย่างเช่นยกตัวอย่างให้เห็นภาพคอนเทนต์ที่แบบว่าไม่แต่งตัวไม่แต่งตัวสวยทุกวันจะตายไหมอะไรเงี้ยแล้วแพนก็ไปทีอ้าวนอนนิ่งแล้วอะไรเงี้ยเคยเห็นไหมฮะคอนเทนต์กินปลากระป๋องพี่ฟ้าปลากระป๋องกินปลากระป๋องปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหอยู่ๆดีๆไวรัลขึ้นมาเฉยคนแห่กินยำปลากระป๋องกันทั่วบ้านทั่วเมืองสามารถดูง่ายทำตามได้อันนี้ก็สามารถแบบเขาเรียกว่ารวดเร็วนะฮะแล้วก็อยู่ในกระแส on time ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยอาจจะได้มีส่วนไปแจมในหน้า feed ของพี่ๆที่เลือกดูช่องนั้นๆบ้างนะฮะมีโอกาสเติบโตค่ะแต่อีกสิ่งหนึ่งเลือกในสิ่งที่แบบว่าคนปกติไม่คิดจะทำกันก็คืออะไรที่มันไม่ที่มันแปลกใหม่เพราะว่าสามารถหาดูสิ่งเหล่านั้นได้ในออนไลน์ออนไลน์สามารถนำเสนอได้ทุกรูปแบบค่ะอยู่ที่ว่าเราจะเซ็นเซอร์ตัวเองมากมายขนาดไหนนะฮะอาจจะแบบอุ้ยดราม่าหรือเปล่านู่นนี่นั่นหรือเปล่าก็อยู่ที่เราว่าในสิ่งนี้เห็นภาพชัดอย่างเช่นเล็บของฉันเราคงจะไม่ได้เห็นคนเล็บยาวขนาดนี้เดินสวนกับเราตามท้องถนนนะฮะแล้วก็อาจจะได้เห็นเขาได้ในออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเล็บล่าสุดเห็นไหมคะใครได้ดูเล็บเซตนี้บ้างจะเป็นเล็บเซตวันสงกรานต์ค่ะที่เล็บของฉันสามารถยิงน้ำออกจากเล็บได้จริงๆปืนฉีดน้ำนะคะวันสงกรานต์ก็คือไม่ทำอะไรเลยพี่ยิงให้ดูหน่อยยิงให้ดูหน่อยฉันยิงไปประมาณหมื่นช็อตนะคะนี่ก็เป็นแบบว่าอีกหนึ่งสิ่งที่เราสามารถนำเสนอได้เพราะว่าแพลตฟอร์มออนไลน์เดี๋ยวนี้มันสามารถ create นำเสนอได้ทุกอย่างตามที่ใจเราต้องการนะคะอยู่ที่ว่าเราจะเลือกที่จะทำหรือเปล่าอีกหนึ่งสิ่งโอ้โหร้อนเหมือนกันนะคะขนไก่ สร้างตัวตนยังไงบางคนไม่ใช่บางคนหลายคนถามเหมือนกันอันนี้หลายคนถามจริงๆนะครับไม่ได้แบบหลายคนถามในออนไลน์หลายคนถามว่าใช้ครีมอะไรอันนี้ไม่ใช่นะนี่หลายคนถามจริงๆแล้วคือตัวตนสร้างยังไงแม่บางคนบอกว่าหนูต้องเป็นอีกคนเลยเหรอคะหนูไม่อยากเป็นนักแสดงค่ะหนูอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทำยังไงให้หนูได้เป็นตัวตนของตัวเองเราเอาสิ่งที่เราเป็นคูณสิบไปดูค่ะอย่างเช่นปกติหนูก็จะพูดเสียงประมาณนี้เนาะในชีวิตประจำวันถ้าใครที่ติดตาม TikTok หนูก็จะรู้เลยว่าหนูจะเป็นแบบกูสามดูนี่นะบางคนชอบใส่แบบกระโปรงสั้นแค่นี้ในชีวิตจริงออนไลน์ทำไงให้มัน peak คะหรือสั้นถึงคอเลยก็ย่อมได้อะไรที่คุณไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นไงฮะบางคนเป็นคนที่แบบชอบนอนมากในชีวิตออนไลน์ก็คือนอนให้เห็นกันในซีเลยเหมือนพี่เอิร์ธเห็นไหมฮะอีสมาด้วยตลอดหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบเป็นมีมเหมือนกันอย่างเช่นหลายๆคนอาจจะแบบตอนเล็กอะตอนเล็กในชีวิตประจำวันอาจจะยาวแค่นี้อะแต่ทำยังไงดีให้ออนไลน์แบบทุกคนได้เห็นก็จึ้งไปเลยยาวคูณสิบไปเลยอะไรเงี้ยทุกคนพอจะนึกภาพออกไหมฮะบางคนคนแบบพูดเสียงเบามากในออนไลน์ก็ต้องเป็นไงคะ เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยถึงกำเนิดถูกต้องไหมคะนึกภาพประมาณนี้ค่ะตัวตนที่แบบคูณสิบไม่ว่าจะเป็นอะไรไปให้สุดทางแล้วก็คูณมันไปสักหน่อยอาจจะฝืนมากในช่วงแรกแต่หลังๆเชื่อหนูเดี๋ยวมันชินนะคะอย่างน้อยมันก็ได้ชินในสิ่งที่เราชอบยืนพื้นไว้ก่อนนะคะเข้าใจนะคะอ่ะอันนี้ค่ะอันนี้ก็พูดอยู่เสมอๆนะคะโอ้ยหอบ คนอ้วนจากการพูดใหม่นะคะคือไมค์ใกล้ปากก็จะได้ยินเสียงลมหายใจตลอดเวลาโอเคค่ะคนเราเวลาเจอกันในโลกชีวิตประจำวันนะฮะเราจะมีประสาทสัมผัสทั้งห้านะ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสมันถึงทำให้เราเข้าใจคนนั้นหรือว่าใกล้ชิดกับคนนั้นมากขึ้นแต่ในจอออนไลน์อะค่ะมันได้ยินแค่เสียงกับภาพถูกต้องไหมคะเสียงกับภาพเพราะฉะนั้นทำยังไงดีให้เขาแบบได้หยุดดูแล้วก็เข้าใจเราทั้งเสียงและภาพภาพต้องถึงเสียงต้องถึงความคมชัดเสียงที่ชัดเจนนั่นคือจะมาแบบว่าลดทอนในอีกสามสัมผัสที่เราขาดไปได้ที่แทนตรงนี้นะเราเอาสิ่งที่แบบว่าเรามีอยู่ทำยังไงได้เพิ่มเราแทนสามประสาทสัมผัสที่มันหายไปยกตัวอย่างให้เห็นภาพ challenge หนึ่งที่กำลังมานะฮะ